สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกและพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับพบกับเลขเด่นเลขนำโชคประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เลขเด่นนะครับจะเป็นในส่วนของ 5 9 4 นะครับในส่วนของวิ่งรูด 2 ตัวนะครับก็จะเป็นในส่วนของ 20 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ 10 ชุดนะครับเน้นในส่วนของฮานอยรอบเย็นนะครับ ก็จะมีนะครับ 20 24 นะครับ 27 57 59 50 นะครับ 79 71 53 แล้วก็ในส่วนของ 26 นะครับ และนี่ก็คือแนวทางนะครับในส่วนของวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ เลขนำโชคประจำวัน ก็จะพยายามนะครับลงในลักษณะนี้ให้ได้รับชมกันทุกวันก็แล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกัน ขอให้มีโชคแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ